ถนนทรุดหนักรอบนี้นะครับเราได้ยินคำว่ากำแพงกันดินครับกำแพงกันดินคืออะไรครับเดี๋ยวมาคุยให้ฟังนะครับถ้าใจเข้าใจง่ายๆนะครับก็เหมือนชื่อมันเลยครับกำแพงกันดินก็คือเป็นตัวกำแพงครับที่เขาสร้างมานะครับไม่ให้ดินนะครับระหว่างสองข้างครับมันสไลด์ไปถึงกันได้ครับที่ที่เราเห็นกันเป็นประจำหรือเห็นกันง่ายๆก็จะเป็นพวกบริเวณที่อยู่ริมเขื่อนนะครับหรือว่าบริเวณตัวที่ดินที่มันมีการสไลด์ของน้ำนะครับมีน้ำเข้ามาท่วมถึงได้เช่นอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นกรณีใช่ไหมครับเขาก็ต้องทำกำแพงกันดินบริเวณนี้นะครับเช่นสมมติตรงนี้เป็นบริเวณน้ำหรือบริเวณที่ต่ำกว่า เขาก็จะทำกำแพงตัวนี้ครับให้แข็งแรงมากพอครับเพื่อให้ดินตัวนี้ครับมันไม่ถล่มนะครับหรือว่ามันไม่สไลด์ข้ามมาในฝั่งนี้ แล้วก็ในทางตรงข้ามครับถ้าเกิดเป็นตึกสูงครับอย่างเช่นตัวตึกอาคารของโรงพยาบาลวชิระเองครับสิ่งที่เขาทำนะครับก็คือเขาสร้างตึกอยู่ด้านบนใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเสาเข็มนะครับเขาจะตอกเสาเข็มลงมานะครับประมาณหกสิบเมตรประมาณนี้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วครับเสาเข็มนะครับมันจะอยู่โดยแรงที่เป็นแรงเอ่อเป็นแรงเสียดทานนะครับระหว่างตัวเสานะครับกับตัวที่เสาเนี่ยมันวิ่งไปอยู่ในชั้นใต้ดินนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเวลาดินเหล่านี้ถ้าเกิดมันสูญเสียหรือว่ามันหายไปครับมันจะมีผลความแข็งแรงครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาทำนะครับนอกจากเขาต่อเข็มแล้วครับเขาก็จะทำกำแพงมาหนึ่งอันครับลึกๆลงไปเนี่ยครับเท่ากับความยาวของเสาเข็มเลยครับเพื่อกันไม่ให้ดินส่วนนี้ครับมันขยับไปไหนได้สำหรับตัวกรณีที่ดินถล่มอันนี้เองครับลำดับที่มันถล่มครับมันอยู่เหนือนะครับตัวกำแพงกันดินที่มีครับเพราะฉะนั้นแปลว่าตัวอาคารของโรงพยาบาลที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ครับก็จะไม่มีผลอะไรครับ